Dengan kasihmu ya Rabbi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa la nakfuruhu wa nu'adi man yakfuru bihi. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. ขอความสุขความรักความเมตตาปราณีบารอกัตสิริมงคลสิ่งดีที่จากอัลลอฮ์นะครับ ได้มีแต่นักเรียนนักศึกษานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์เป็นหน้าที่เราที่จะต้องคิดถึงบุญคุณของอัลลอฮ์ แล้วก็ขอบคุณพระองค์ท่านสรรเสริญพระองค์ท่าน ชมท่าน เยินยอท่าน การสรรเสริญอัลลอฮ์เป็นหน้าที่ที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิด ศอลาวาตและสลามแด่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่อัลลอฮ์ได้ทรงเลือกทรงได้ให้มาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการ อธิบายถึงความเป็นพระเจ้า สื่อสารความเป็นพระเจ้าให้มนุษย์ได้รับรู้ และพระองค์ก็ยังทรงได้ อธิบายถึงวิธีการใช้ชีวิตที่จะเป็นชีวิตที่จะมีความสุขที่แท้จริง ความสุขที่พระเจ้าได้ออกแบบความสุขที่ผู้ที่รู้ทุกเรื่องในโลก ในสิ่งถูกสร้างทั้งหมดได้กำหนดทิศทางไว้ในการอยู่ร่วมกัน สิ่งที่รอซูลนำมาคือสิ่งที่เราต้องพยายามกระทำและต้องให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันกว่าเรื่องที่มันเป็นปกติประเพณี เป็นเรื่องที่เราทำ สิ่งที่รอซูลนำมาก็คือสิ่งที่เป็นซุนนะห์นบีสิ่งที่เป็นซุนนะห์ต่างๆสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนา ที่เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอาดัตก็คือเรื่องปกติประเพณีนิยม เป็นเรื่องที่เราทำกันจนความคุ้นเคยทำกันในความเคยชิน ทำต่อเนื่องกันมาเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น ทั้งหลายจะต้องมีความสำคัญน้อยกว่าในสิ่งที่มันเป็นศาสนาหรือมันเป็นอิบาดะห์ อัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอันซะละอะลาอับดิฮิลกิตาบ วะลัมยะญะอัลละฮูอิวะจากัยยิมัน อัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพระองค์ก็ทำให้อัลกุรอานนั้นมีแต่ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องโค้งงอ มีแต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เป็นความถูกต้องมีแต่เรื่องที่เป็นความเที่ยงตรง อัลกุรอานอัลลอฮ์ได้ให้มากับรอซูลในครั้งแรกที่ถ้ำฮิเราะ จากการที่รอซูลได้ปลีกตัวขึ้นไปอยู่บนยอดเขา นูร ไปอยู่ที่นั่น อาศัยเวลาในความสงบ ไปอยู่คนเดียวเพื่อจะได้คิดปลีกตัวเองออกจากความวุ่นวายของสังคมเมือง มักกะฮ์ในยุคนั้นก็คือสังคมเมือง นะครับมีผู้คนมีเรื่องอะไรต่างๆมากมายเยอะแยะ ท่านรอซูลก็ปีนไปยังยอดเขา ภูเขานูรก็เป็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ห่างจาก บัยตุลลอฮ์ สัก5 กิโล4 กิโลประมาณนี้5 โลประมาณเนี้ย นะฮะ เป็นยอดเขาสูงสูง ใครที่เคยไปมักกะฮ์มาแล้วก็จะเห็นหรือใครที่ไปเสิร์ชหาดูก็จะเห็นว่าภูเขานูรมันอยู่ตรงไหนถ้ำฮิเราะอยู่ตรงไหน ก็จะเห็นภาพของมันว่ามันไม่ใช่เป็นภูเขาที่มันมีต้นไม้ เพราะในมักกะฮ์ไม่ใช่เมืองของพืช ภูเขาก็คือภูเขา มีแต่หิน ก็ต้องปีนขึ้นไปเป็นภูเขาสูงชันๆขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนยอด และท่านก็ใช้เวลาของการอยู่คนเดียวในการคิด ในความห่วงใย มองสังคม เพราะนั้นสุนนะห์ทางความคิด ที่เราควรจะพึงมีก็คือการมองสังคมด้วยความห่วงใย มองความเหลวแหลก เพื่อหาทางแก้ไขเพื่อหาทางหลุดพ้น ท่านรอซูลเป็นอย่างนั้น อัลลอฮ์ก็ให้ญิบรีลมาหาแล้วก็ให้กุรอาน และหลังจากนั้นก็คือกุรอานก็คือเปลี่ยนโลกเปลี่ยนมักกะห์ เปลี่ยนผู้คนในมักกะห์ทั้งหมด ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานานอยู่ ดังนั้นกุรอานมันจึงไม่ได้มาแต่เพียงแค่ให้เราเอามาแข่งเพื่อได้ถ้วยรางวัล ไม่ใช่เราเอามาอ่านโชว์ในการเปิดงาน แต่เพียงแค่อย่างเดียว มันยังมีเป้าหมายสำคัญของอัลกุรอานที่มีมากกว่านั้นก็คือการเปลี่ยนตัวเรา การเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนชีวิตเรา และกุรอานก็ได้เป็นมาอย่างนั้นมาตลอด ดังนั้นสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ก็คือการพยายามที่จะเข้าไปรู้ถึงความหมายของมันผ่านทางนักวิชาการที่เขาได้ให้คำอธิบายกันไว้ อินนัลกุรอานัลกะรีมยุอัลลิมุนาอันนะกุลอามัลินยะอมิลุฮุลอินซานลาบุดดะอันยะกูนมุอัดดิยัลลิลฆอรดอัลลซีอุกีมุ มินอัจลิฮิ ใช่ปะ อัลกุรอานได้สอนเราว่า ในทุกเรื่องที่เราทำเนี่ยที่มนุษย์ทำเนี่ยจำเป็นจะต้อง นำไปสู่เป้าหมายที่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อมัน เรา กุรอานสอนละหมาดเรารู้อยู่แล้วกุรอานสอนบวชเราก็รู้ กุรอานสอนเราทำงานยังไงอ่ะ เราไม่รู้ วิธีการในการทำมาหากินเนี่ย กุรอานสอนเราอย่างไรกับการทำมาหากินของเรา เป็นเรื่องที่เราต้องรู้และกุรอานก็สอนเรา ใครจะเป็นโคชชิ่งก็ไปครับใครจะเป็นโค้ชเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันไม่ใช่หรอ นะฮะ เห็นเขาฮิตกันเก็บค่าเรียนแพงๆก็พูดอะไรก็ได้ที่มันฟังดูดีฟังดู มันน่าจะดูดีน่าจะรู้เรื่องน่าจะสำเร็จ ก็สอนไปสัก100-200 คนมีคนหนึ่งสำเร็จก็ดังแล้วแล้วก็ไอ้คนนี้ก็จะมาโปรโมท มาเรียนกับไอ้คนนี้แล้วมันสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้คนอื่นก็หลงเข้ามาเยอะแยะมากมาย เรามาดูอิสลามสอนเรื่องการทำงานอย่างไรนะครับลองมาดูกัน จากตรงเนี้ยว่ากุรอานได้สอนเราว่าการที่เราจะทำอะไรทั้งหลายแหล่เราต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายที่ถูกทำเพื่อมันเนี่ยอัลลซีอุกีมุมินอัจลิที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อมันเนี่ยคืออะไร ฟะยะกูลุลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงบอกว่าฟะมัสตะตออูยัซฮารูวะมัสตะตออูละฮูนักบา97ซูเราะห์กาฟี ฮาซัสซัดอัลลซีตัมมะบินาอูฮูบัยนะญะจูจวะมะจูจ วัลกอมิลมุสตัดอาฟีน นะครับ กำแพงอันเนี้ยซึ่งที่มันได้ สร้างอย่างสมบูรณ์ขึ้นได้สร้างก่อสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ระหว่างยะยูดกับมะยูด และกลุ่มคนที่อ่อนแอ ลาบุดอันยะ ยุฮักกิกะฮะดะไฟนี่ มันจำเป็นที่จะต้อง ให้มันเกิดขึ้นจริงกับสองเป้าหมาย อัลฮะดะฟุลอวัลเป้าหมายแรกอายะกูนมินัลมาตานะติวัลกุวะ เป้าหมายแรกของการสร้างเขื่อน จุดประสงค์แรกของการสร้างกำแพงอันเนี้ย ก็คือมันจะต้องมาตานะก็คือมันจะต้องมั่นคงวัลกูวะและมันก็ต้องแข็งแรง ซุลกอรนัยร่วมกับชาวเมืองนั้นสร้างกำแพงเพื่อกั้นระหว่างยะญูดกับมะญูด เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการสร้างกำแพงก็จะต้องมั่นคงและก็แข็งแรงบิไฮซุลายัสตีนุอัยยะฮดิซูฟีฮินะกบัน โดยที่พวกยะญูดและมะญูดนั้นไม่ได้สามารถสร้างให้มันเกิดขึ้นกับรูมันเกิดขึ้นทำให้รูเกิดขึ้น ยุมกินุอันยังกุซูมินฮู รูที่จะทำให้ยะญูดและมะญูดเนี่ยออกมาพ้นออกมาได้ เพราะนั้นมันต้องมั่นคงและก็แข็งแรงโดยที่ยะญูดมะญูดไม่สามารถที่จะเจาะรูเพื่อจะออกมา วัลฮะดะฟุสซานีและเป้าหมายที่สองฮุวะอันนะฮุมลายัสตติอูนะอันยะตะซัลละกูวะยันซิลูมินฟาวกิฮี เป้าหมายที่สองก็คือบรรดาพวกยะญูดมะญูดนั้นจะต้องไม่สามารถที่จะปีนกำแพง วะยันซิลูนะวะยันซิลูมินฟาวกิฮีแล้วก็ลงมาจากด้านบน มันก็คือต้องสูงพอ ปีนขึ้นไปไม่ได้ มันก็ต้องหนาแล้วก็แข็งแรงพอที่จะเจาะไม่ได้ วะกอดฮักกะฮาซัลซัดดุลฮะดะไฟนี่ กำแพงอันเนี้ยมันทำให้เป้าหมายเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง มันทำให้เกิดขึ้นจริงกับสองเป้าหมายอันนี้สองจุดประสงค์ กานัลฮักกุซุบฮานะฮูวะตะอาลายูรีดุอันยัลฟิตานาอิลาอันนัตกินะอะมาลานาฟิดดุนยา ประหนึ่ง เสมือนเหมือนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้เรากลับไปดู เหลียวไปมองว่าให้เรานั้นได้มีความปราณีตในการงานในอาชีพของเราในดุนยา ฮัตตา ตะฮักกัลฮัดตุฮักกิกุลตุฮักกิกัลฮะดะฟัลมัตลูบิมินฮา จนกระทั่ง มันทำให้เป้าหมายที่ต้องการนั้นเกิดขึ้นจริง ฟะกุลลุอามาลิลลาฮูฮะดะฟุน ดังนั้นทุกอาชีพทุกการกระทำนั้นมันมีเป้าหมาย มาซาลันยกเป็นตัวอย่างอัลกุรซียูเก้าอี้ อาลาอิตลากิฮีบิจามีอิอันวาอิฮีละฮูฮะดะฟุน เก้าอี้โดยที่เป็นก็คือเก้าอี้ในทุกชนิดของเก้าอี้มันก็มีเป้าหมายของมันฮุวะอันยัจลิซันนาสุอะลัยเป้าหมายก็คือการที่จะให้มนุษย์นั้นนั่ง วะลิซาลิกะอินดะศอนาอะติฮีนัลตะฟิตุอิลาชัยไอนี ด้วยเหตุดังกล่าวในขณะที่ ไหนละหายไปไหนละในขณะที่สร้างมัน เราก็จะดูเราก็จะเหลียวกลับไปดูสองเรื่องอันยากูนะกอวียันมาตีนัน ว่าเก้าอี้นั้นมันต้องแข็งแรงและมั่นคง บิไฮสุลายะตะฮัตตมุตะฮตะซักลิลจาลิซิฟาวกอฮู โดยที่ มันจะไม่แตกมันจะไม่พังมันจะไม่แตกกระจายเป็นชิ้นๆภายใต้ความหนักของผู้นั่งที่อยู่เหนือมัน วะอันยากูนะมารีฮันลิชักซิลลซียัจลิสุอะลัยฮิ และเก้าอี้นั้นจะต้อง ได้รับความสบาย สำหรับผู้ที่นั่งอยู่บนมันจะต้องให้ความสบายมีความสบายเกิดขึ้น กับผู้ที่นั่งอยู่บนมัน นะ วะบิซาลิกะนะกูนุกอดฮะกักนัลฮะดะฟะมินซอนาอะติลกุรซี ด้วยดังกล่าวนั้นเราก็สามารถทำให้เป้าหมาย การสร้างเก้าอี้นั้นเกิดขึ้นจริง วะอัตกันนาฮาซัลฮะดัฟและเราก็มีความปราณีตในเรื่องของเป้าหมายของมัน ลิอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุอิซาอามาละอะฮัดุกุมอามาลัน อันยัตกินะฮู แท้จริงอัลลอฮ์นั้นรัก เมื่อคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งของพวกท่านนั้นได้ทำ กับการกระทำหรือทำอาชีพได้กระทำเรื่องหนึ่งที่เขาจะปราณีตละเอียดรอบคอบกับมัน กะซาลิกะกุลลุชัยอินตัสนะอูฮูฟิดดุนยา ดังกล่าวนี้ทุกเรื่อง ที่มันสร้างขึ้นในโลกนี้กัลบินะเช่นการสร้างอาคาร ลาบุดดะอันยะกูนะจัยยิดันฟะลายัสกุตุอันสุกกานิฮี จำเป็นที่จะต้อง ดี จะยิดยอดเยี่ยมดีมาก ฟะลายัสกุตุอะลาสุกกานิฮีจะต้องไม่หล่นลงมาบนผู้ที่พักอาศัย มัฟตูฮัลลิชชัมซิวัลฮาวะแล้วก็เปิดรับแสงอาทิตย์แล้วก็อากาศ มุตกอนุลคิดมัต มีความ เรียบร้อยในการใช้งาน บิไฮซุลาตะกูนซูลูกิลกะฮรอบะมาซาลันตุฮัดดิซุมาซัน โดยที่จะไม่มี สายไฟฟ้าเป็นตัวอย่างที่มันจะเกิดการช็อตเกิดขึ้น วะลามาวาซิรุลมิยะห์และจะต้องไม่มีท่อน้ำ ตัสรอบุลมิยะห์ ที่น้ำนั้นมันจะซึมออกมา วะกอยรุซาลิกะและอื่นๆ วะอิซา บาไนนากุบรีมาซาลัน และเมื่อเราสร้างสะพานเป็นตัวอย่าง ฟะลาบุดดะอันตะคอตตะบิอันนะฮูยะฮิลลุมุชกิละติลมุรูรี มุชกิละตัลมุรูรี ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องวางแผนในการที่จะแก้ปัญหา การจราจร อัลลตีบูนิยามินอัจลิฮาซึ่งที่ได้กำแพงนั้นถูกสร้างเพื่อมันเพื่อการแก้ปัญหาจราจร วะอายะกูนะกอวิยันมาตีนันที่สะพานนั้นจะต้องมีความแข็งแรงและมั่นคง ยะตะฮัมมะลุซักลัสไซยารติที่มันแบกรับความหนักของรถต่างๆอัลลตีตะมุรุอะลัยที่รถนั้นมันจะผ่านบนสะพานนั้น กะมาอัลลัมนัลกุรอานฟีบินาอิซัดดิมะยะจูจินวะมะจูจิน เสมือนที่อัลกุรอานได้สอนเราในเรื่องการสร้างกำแพง ป้องกันยะจูดและมะจูด นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของนัสของตัวหนังสือ เป็นบทสุดท้ายของเรื่องของซุลกอรนัย อย่างที่ ผู้เขียนหนังสือได้พยายามบอกกับพวกเราว่าเรื่องราวที่มันมีอยู่นั้น มันไม่จำเป็นต้องรู้ว่าซุลกอรนัยเป็นใครเกิดขึ้นในยุคใดสมัยใด แต่สิ่งที่เราจะต้องการที่จะได้รับจากเรื่องนี้ก็คือข้อคิดคำสอนบทเรียนที่จะถูกนำมาใช้ในชีวิต และจากเรื่องราวของซุลกอรนัยเรื่องราวของยะญูดมะญูดก็ไม่ได้ให้แต่เพียงแค่ ในเรื่องราวของการใช้ชีวิตในบ้านเดียวแต่ยังให้ชีวิตในโลกปัจจุบันชีวิตดุนยาด้วย โดยในท่อนสุดท้ายของเรื่องท่านเชคมุตวัลลีชอราวีได้เอาตัวอย่างการสร้าง กำแพงของซุลกอรนัย โดยเอาเป้าหมายของกำแพงของการสร้างนั้นมาเป็นสิ่งที่เป็นคำสอนเรา ให้เราเอามาใช้ในชีวิตจริง ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราจะต้องมีเป้าหมายในการกระทำ และเราก็ต้องมีความปราณีต มีความละเอียด ในเรื่องที่เราทำนั้นมีความมุ่งมั่นกับมัน โดยอ้างถึงคำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุอิซาอามัละอะฮะดุกุมอามัลันอายัตกินะฮู เมื่อใครก็ตามที่ประกอบอาชีพอะไรอัลลอฮ์ก็จะรักคนที่ประกอบอาชีพแล้วเขาก็ มุ่งมั่นทุ่มเท ปราณีตในอาชีพของตนเอง คน ที่ทำอะไรก็แล้วแต่ มีความรอบคอบมีความปราณีตในสิ่งที่ตนเองทำก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะ มีอะไรดีๆมากขึ้นใหม่ขึ้น เราจะไม่วนอยู่ในลูปเดิมๆเราขายผัดกะเพราอย่างเงี้ยมา20 ปีก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง ผัดกะเพราทำไมต้องใส่ถั่วฝักยาวด้วยวะ กูไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ แล้วร้านไหนขายกูไม่ซื้อด้วย กูไม่ได้จะกินถั่วฝักยาวกูจะกินผัดกะเพรา เราก็เป็นมาอย่างเนี้ยเห็น เราก็เรียกว่าผัดสิ้นคิดเนี่ยนะ ทำไมไม่เอาเนื้อสไลด์มาเป็นผัดกะเพราบ้าง เนี่ยอายัตกินะฮูคือการที่เรามีความปราณีตเราคิดเรามุ่งมั่นในอาชีพอ่ะ ก็เห็นมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นตั้งแต่กูเกิดมากูเห็นผัดกะเพราก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย แล้วทำไมต้องราดข้าวมาด้วย หรือต้องสั่งผัดกะเพราราดข้าวถึงราดข้าว ยิ่งซื้อกลับบ้านน่ะลองดูเวลาซื้อกลับบ้านน่ะ กว่าจะไปถึงบ้านน่ะมันแฉะไปหมดแล้วถูกไหมฮะมันไม่อร่อยแล้ว ทำไมไม่กล่องที่มันเป็นสองส่วนละส่วนหนึ่งเป็นข้าวส่วนหนึ่งเป็นผัด มันก็น่ากินมันก็น่าซื้อครั้งที่สองถูกไหมครับ เนี่ยที่นบีที่อัลลอฮ์บอกเราคืออย่างเนี้ย ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องมีเป้าหมาย ที่นบีบอกคุณอัลลอฮ์รักคนที่ทำอะไรแล้วมีความประณีตมีความมุ่งมั่นกับมันพัฒนาในสิ่งที่ทำ คุณต้องเรียนรู้ คุณต้องพัฒนาอาชีพตัวเองไม่ใช่บอกของกูอร่อยอยู่อย่างคนเดียวอะ ทั้งที่แม่งเค็มชิบหาย ของคนอื่นไม่อร่อยเพราะไม่เค็ม อย่างเงี้ยไม่กี่วันก็หมด เห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่อิสลามสอน อิสลามไม่ได้สอนให้มึงมาละหมาดกันอยู่อย่างเดียว อิสลามก็สอนเรื่องทำมาหากิน อันเนี้ยสำคัญที่สุด ฉันยกเป็นตัวอย่างแค่นั้นแหละ นะฮะนั้นเราทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องไปเอาคำของอิบนุลกอยยิมเข้ามา อิบนุลกอยยิมอัลจาวซีที่เคยเขียนเป็นจดหมายอยู่ฉบับหนึ่ง ในริซาละห์ในจดหมายของท่านเนี่ย ที่เขียนเรื่องของการละหมาดและทำเรื่องของซากุสซอละห์หรือว่ารสชาติ ความรสชาติของการละหมาด สิ่งที่ท่านได้บอกไว้ประการหนึ่งก็คือ ให้เรามีความรู้สึกว่าละหมาดที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันยังมีจุดต้องแก้ไข นั่นก็หมายความว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราทำเสร็จเราต้องมองย้อนกลับมาแล้วก็บอกกับตัวเองว่ามันมีจุดต้อง แก้ไข แล้วเราถึงจะก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆถูกไหมแต่ถ้าเราบอกว่าโอ้ครั้งเนี้ยกูสุดยอดกูเก่งกูมันก็อยู่แค่นั้นน่ะ แล้วมึงก็ดูปีหน้าไม่ได้แชมป์หรอกไม่ซื้อใครสักคนน่ะมึงดูดิ เชลซีแม่งจะซื้อหมดประเทศอยู่แล้ว จะได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่อย่างน้อยมันก็มีใช่ไหม ก็คือต้องมองว่าเฮ้ย อะไร มันคืออะไร คุณทำอะไรอ่ะ คุณละหมาดก็ไม่ใช่บอกว่าไอ้ที่ละหมาดเนี่ยมันดีที่สุดไอ้ที่บวชมาปีที่แล้วมันดีที่สุดมันจะต้องไปดูว่าอะไรที่เราเติมได้อะไรที่ก้าวไปข้างหน้าได้ เราเรียนหนังสือ โรงเรียนเนี่ยมันดีที่สุดไหม ไม่ใช่หรอก ที่ไหนก็ไม่มีคำว่าดีที่สุดหรอกครับ เพราะทุกที่มันมีดี แต่มันไม่สุดทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นถ้าคุณบอกว่าแค่เนี้ยฉันไม่รับคนอื่นคุณก็จบละ คุณก็ต้องรับสิ่งดีๆจากคนอื่นเฮ้ยที่นู่นเขามีอะไรที่นี่เขามีอะไร ต่อไปข้างหน้า ไปเป็นอิหมัมไปเป็นครูสอนหนังสือก็จะบอกว่าไอ้ที่สอนเนี่ยมันดีที่สุดเฮ้ยสอนคาบนี้เฮ้ยคาบครั้งต่อคาบต่อไปในวิชาเดียวกันในเรื่องเนี้ยกูต้องทำให้ดีกว่านี้ นี่คือสิ่งที่เราต้องเป็นไง นี่คือสิ่งที่อิสลามสอน นี่คือสิ่งที่เราต้องเป็นนั่นคือสิ่งที่อิสลามสอนเรา คือสิ่งที่อิสลามอยากให้เราเป็น อย่าหลงอย่าจมอยู่กับความสำเร็จโดยก็คิดว่ากูและแน่สุดเจ๋งสุด ไม่มีใครเกิน มันจะหยุดพัฒนาการทั้งหมดมันจะหยุดความก้าวหน้าทั้งหมดเพราะคุณจะไม่ดูคนอื่นแล้ว ในเมื่อคุณดีที่สุดคุณจะไปดูใคร คุณจะไปเอาอะไรของคนอื่นมาได้อีกในเมื่อคุณดีที่สุดอะ ถูกไหมครับ คุณดีที่สุดแล้วคุณจะเอาอะไรมาอีกล่ะ ก็ไม่ต้องแล้วดิ ในเมื่อมันดีที่สุดอยู่แล้วอะ เพราะนั้นอย่าบอกตัวเอง ถ้าคนรุ่นอายุขนาดนี้เขาบอกว่าชีวิตมึงอย่าเป็นเป๊ปซี่เพราะสมัยก่อนเนี่ยเป๊ปซี่มันจะมี ไอ้เขาเรียกลอตโต้การโฆษณาก็คือเป๊ปซี่ดีที่สุด ว่าชีวิตคุณไม่ใช่เป๊ปซี่เพราะนั้นไม่ดีที่สุดหรอก นะคนยุคนี้นะต้องคนยุคอายุขนาดนี้นะ จะ60อีก 2-3 วันนี่แหละ เพราะนั้นอย่าบอกอย่างนั้น เราจะต้องดูเหมือนกับที่อิบนุญาวซีได้บอกกับเราว่าเมื่อเราละหมาดเสร็จ เราต้องบอกว่ามันมีตักซีรมันมีข้อบกพร่องมันมีจุดที่เราแก้ไขเพื่อการก้าวไปข้างหน้าเพื่อให้เราละหมาดดีขึ้นเพื่อให้ไปถึงความมันในละหมาดอะ ความมันในละหมาดที่ละหมาดแล้วแม่งอร่อยอะ ละหมาดแล้วแม่งไม่อยากเลิกอะสุญูดแล้วไม่อยากจะเงยอะ มันจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงถ้าเราไม่แก้ของเดิมเนี่ย มันไปไม่ได้ ใช่ไหมครับ ไม่จะทำอะไรก็แล้วแต่ เรา เป็นอิหม่ามต่อไปก็เป็นอิหม่ามกันหลายคน หรือจะไม่เป็นไม่ได้เป็นกันแล้วมึงเพราะเต็มไปหมดอิหม่ามที่อยู่ไม่ตายสักที มีอย่างเดียวสร้างสุเหร่าใหม่อย่างเดียวสร้างสุเหร่าขึ้นมาใหม่อย่างเดียวแหละเป็นแม่นไม่เป็นไร นะฮะก็หาพวกเป็นประธานจังหวัดหน่อยก็ได้อนุมัติจดทะเบียนไปนะบอกพวกกันคุยกัน เราก็ต้องเรียนรู้ เฮ้ยอะไรยังไงไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยของฉันดีที่สุดแหละ เรียนรู้อะไรใครก็ไม่ได้ มันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญแล้วก็การ ความปราณีตหรือว่าความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำ เรา จะขายกับข้าวก็ได้ ไม่ต้องไปขายแบบแพงๆของเขาไม่ต้องไปเป็นสเต็กไม่ไปเป็นชาบูไม่ต้องไปเป็นซูชิไม่ต้องไปเป็นก็ได้ เราอาจจะขายก๋วยเตี๋ยวผัดกะเพราก็ได้ เป้าหมายของเราคืออะไร ให้คนกินได้กินของดีๆวัตถุดิบถูกคัดสรรมาอย่างดีโดยรสชาติที่ดี นี่คือเป้าหมาย ให้ได้ตังค์ด้วย ก็ทำมัน ก็ต้องมี ทำยังไงจะให้มันดีขึ้นทำไงจะรักษาไว้ ให้มันยังคงสภาพรสชาติที่มันเหมือนเดิม ไม่ใช่ไปวันหนึ่งอย่าง2 วันหนึ่งอย่างขายวันหนึ่งหยุด3 วัน ก็ไปไม่รอดนี่คือสิ่งที่อิสลามให้ความรู้กับเรา ในการทำงานก็เหมือนกัน เราไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ เราก็จะเป็นลูกจ้างเขาอย่างเดียวเลยเหรอ มันก็คงไม่ใช่ แล้วทำยังไงให้มันก้าวขึ้นมาเราก็ต้องพัฒนาตัวเราเอง มีความละเอียดมีความรอบคอบ ใช้เราหนึ่งเราทำได้สองได้สามเพราะนั้นโอกาสก้าวหน้ามันก็จะมีกลายเป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายกลายเป็นหัวหน้าแผนกกลายไปเป็นอะไรต่างๆกลับกลายเป็นหุ้นส่วนมันก็จะขยับตัวเองไปจากการที่เราพัฒนาตัวเองด้วยกับการยึดคำสอนจากศาสนา อิสลามไม่มีอะไรที่ไม่ได้สอน อิสลามสอนเราทุกเรื่องเพียงแต่เราไม่รู้ว่าไอ้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง วันนี้ก็ท่านเชคมุตวลีชาราวีก็ได้เอาเรื่องหนึ่ง ซึ่ง ถ้าฉันไม่ได้มาสอนฉันก็คงไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเรื่องเนี้ยมันมีมุมมองอย่างเนี้ยในทางศาสนามาให้เรารู้ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับว่า ในการทำงานอะไรก็แล้วแต่เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในการประกอบอาชีพทั้งหลายก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องพยายามกัน ในบทถัดไปก็จะว่าเรื่องของผู้หญิงกันแหละนะครับ แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ 4-5 คนกี่คนมาเนี่ย1 2 3 4 คนนะครับที่พูดถึงตรงนี้ แล้วก็ถ้ำสุดท้ายก็คือคนที่ตกอยู่ในหลุมพรางของดุนยานะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dengan kasih-Mu ya Rabbi.